ก็สวัสดีครับอยู่ผม Lukus Matin นะครับผมเราอยู่ที่หน้าเกม Doomsday นะ ใช่ปะวะ Rampage อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในค่าย PG นะ เกมมาใหม่เลยนะ
Every roar of that engine is a warning.
โอเคโอเค เกมนี้ก็ มาเล่นกันแล้วหนึ่งรอบนะ
Make sure they hear it.
ไปดูตารางใหม่นะครับผม ตัวแพ้ก็เป็นคุณผู้หญิงเลยเนี่ยครับอันนี้จะมีทุนหนาขึ้นนิดนึงนะฮะ โอเค มีรูปแบบนี้ประมาณนี้นะ ประจุข้อประจุอะไรก็ไม่รู้ <coughs> ผมจะมายืน bet 60อ่ะ bet ไหนดีวะ40ต้องคู่กับ60ดิอ่ะ ผมจะมายืน bet 60นะครับ กดไปเรื่อยๆนะวันนี้ จะไม่เปลี่ยน bet เลยนะ ก็คือจะตายตรงนี้เลยนะ ได้ก็คือได้ตรงนี้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะ มา เราแม่งใจอยู่แล้ววะ
Fantastic.
ลอย
The road is yours.
ตามหาประจุ5อันนะครับ ให้มันปึ้งปั้งไปเลย ให้มันเข้าทีเดียว5ตัวนะประจุ หัวลบอะไรวะ มีขั้วบวกขั้วลบ หนุ่มสาวไม่เคารพไม่เคารพอะไรเลย คอมโบสอยชีวะ คอมโบเลย มันไม่ใช่เกมคอมโบนะ รอมันชาร์จก่อนพี่ใจเย็นๆ ไอ้ผู้หญิงยิงเรือ อุ๊ยคุณผู้หญิง เอ้ยตัวแพงครับ <coughs> ไอ้ผู้หญิงบ้า บ้า บ้าแล้วบ้าอีกนะ
Let's go.
<coughs> ผู้หญิงน่าจะประมาณเท่าไหร่600ป่ะ ไม่ใช่6537ไม่ใช่ มันเท่าไหร่วะนะ60เป็น60หรอ600หรอ10เท่าจะถึงพันไม่ได้ไม่ได้ถึง10ไม่ได้ถึง5เท่านะ เชียบเชียบ หมดไปแล้ว1,000เว้ย ยังเงียบอยู่นะ อันนี้ได้5เท่า ผู้หญิงน่าจะให้10เท่านะตามนั้นแหละ <coughs> นี่ไง ยังไม่เข้าสักดอกเลยนะพี่นะ พี่ครับพี่ครับ มารวยให้ผมหน่อยครับพี่ นี่ผมยืนแบบ60เลยนะเนี่ย ก็คือเอาตายเลยตรงนี้เลยอ่ะไม่ไปไหนผมจะไม่ไปไหนผมจะอยู่ตรงนี้ รอพี่จ่ายนะครับ <coughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยประจุได้2ตัวเกือบละเกือบละ รอก่อนเพื่อนรอก่อนรอก่อน มันต้องมีสักรอบนะวะ ไอ้เหี้ยโดน2ตัวตลอด <coughs> ขอโทษที่ความ พูดไม่พอนะ แม่งเลยพูดไม่พอนี่มันไม่ลง ผู้หญิง ลูกเอนะลูกเอ The B the O the O the C The cross no one she de g do พูดอะไรไปเรื่อยวะเนี่ย สักทีเถอะเอ้ยมา2ตัวประจุ แม่พี่ มาน้อยไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ จะหมดกี่รอบนะครับถึงจะ ได้เข้าไปนะ เฮ้ย2ไม่ลงอีกแล้ว <coughs> เกมนี้แม่งรอเดือดๆนะ มันรอชาร์จอยู่นะใจเย็นๆ พอมันจะลงแม่งก็ลงครั้งเดียวบึ้มบั้มซัมเบ้นะ เห็นปะมันยังไม่ยอมลงนะขนาดตัวถูก ยังเงียบอยู่นะครับ เงียบเลย เฮ้ย มัน 4,000 เรานะตอนนี้จะครึ่งทางแล้วนะ จะหมดเอานะเพื่อนนะ เฮ็ดเป็นเล่นไปนะเพื่อน <coughs> คุณผู้หญิงเข้ามาหลายรอบแล้วเพื่อน มาก็จะเสนอหน้ามาลงช่องพี่ นะครับให้ตัวอื่นเขามาลง ตัวที่เขาจะปูไปสักตัว เฮ้ยเงียบจัดเลย เอ้ย เทอร์โบไปเทอร์โบไป พอไม่ถ้ากดเทอร์โบมันจะหมดแล้วนะ เหี้ยผมยืนผิดเบ็ดหรือเปล่านะมาแล้วกว่าจะมาให้ แล้วก็มี คูณ10แล้ววะ มาแล้วเว้ย 1,200 อะ แบบนั้นพอจะไปต่อได้นะแบบนี้ <coughs> ถ้าพี่เงียบมาเลยนี่ผมก็ไม่กล้าเดินนะดิพี่ ตึงๆหน่อยครับตึงๆหน่อย บอกว่ามายืนเป็น60ก็คือยืนเป็น60ไม่ลงด้วย แล้วก็ไม่ขึ้นด้วย เบ็ดนี้คือเบ็ดนี้เลยนะเพื่อนนะ เราจะสู้จนตัวตาย ไม่ประจุอีกครั้งเดียว ประจุ5อันนะครับใครอยากดูเข้าไปชมได้นะ ประจุ5อันเลย จะมาสลับกันดีวะ ช่วยคุยกันก่อนลงได้ไหมโอ้5ตัว สวยๆ5ตัวเลยโอ้โหลงดีจัด คุณผู้หญิง5ตัวมาหน่อยสิ โอเคครับพอแล้วครับผมจะเป็นเคเกลอร์กากๆนะ อัพน่าจะอัพอ่ะ โอเคอัพ ไม่ถึงอัพ คูณ10มา600โอเค เกือบจะดีเพื่อนๆเอ้ย เทอร์โบไป ผู้หญิง ผู้หญิงครับไม่ลงเลยเหรอ ผู้หญิงแม่งแข็งโป๊กเลยว่ะ <coughs> สงสัยแม่งโดน สงสัยแม่งโดนปรับมา ก็ไม่ชาร์จไม่อะไรเลย เบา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  มันต้องแบบนั้นนะครับภาพนี้คือโคตรสุด โอเคไปแล้ว โอเค900ก่อนแล้วกัน อัพไม่คงจะง่ายเกินไปว่ะ มา เดี๋ยวดูดอกผู้หญิงชาร์จเต็มๆเลยมันจะเป็นยังไง มันจะไม่หมดลงจริงๆเลยวะ ไม่ขึ้นไม่ลงจริงหรอวะ เอาสักอย่างหนึ่งนะเพื่อน จะแตกหรือไม่แตก <coughs> ชาร์จไม่เต็มสักทีนะ ผมขึ้นเบ็ดแป้งแล้ว ผม ขอประทานอภัยด้วยนะ ผู้หญิงมาแล้ว600ผมไม่ชาร์จให้ผม ผมจำเป็นต้องเร่งมันนะ มันไม่ชาร์จให้ผมเลย ต้องผู้หญิงยิงเรือ เบ็ดนี้ก็สูงแล้วนะ 60ผมก็สูงนะครับ ผมว่าน่าจะจบนะ ลักษณะนี้ ชาร์จไม่ขึ้นเลยครับ ไฟไม่วิ่งเลย โอ้600มา เดี๋ยวมึงต้องชาร์จด้วยเมื่อกี้น่ะ <coughs> สี่ตัว600โอ้โห อยากเห็นช็อตนี้ว่ะ สองตัวมันไม่เชื่อไหมผมเมื่อกี้อะ พอแล้วเนี่ย พอแล้วนะ โอ้ยนะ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 70เลย60ไม่ปวดเลย70ไปเลย ขึ้นหน่อย เดี๋ยวมันเบื่อ กูนี่นะเบื่อไอ้เหี้ยดูดิมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ <coughs> เป็นร้อยไหม มาดูเนี่ยเป็น90ว่าจะมีชึบสุดท้ายเฮือกสุดท้ายเราดูมานะ เออ เออมา450มา <laughs> มาทำเหี้ยอะไร หัวเราะทำเหี้ยอะไร สุดท้ายท้ายสุดๆเด้อ ปืนโอ้มาแล้วว่ะ มา อัพ คูณ3เอ้ยไม่ถึงไหนเลย ลูกคลิวลูกคลิว ไม่ต้องประจุประแจะอะไรหรอก ผู้หญิงยิงเรือ โอเคตัวเคเข้านะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ได้คูณ10โอเคได้อยู่นะ900ผมยังไม่ตายเว้ย กูเชยังไม่ตาย ขอดอกบึ้มๆมาดอกหนึ่งหน่อย ขอให้หลับฝันดี กูว่าแม่งหมด ไม่น่าขึ้นให้หรอกวะ แค่นี้ เรียบร้อย โอเคนะครับก็ ประมาณนั้นเลยนะครับทุนยับเลยนะครับเพื่อนนะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ